สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกธรรมะกันอีกครั้งนะคะ เคยรู้สึกไหมคะว่า บางทีทำอะไรแล้วมีความสุขจังเลยตอนนี้ แต่เอ๊ะทำไมผลระยะยาวมันไม่ดี หรือบางอย่างเนี่ยต้องฝืนใจทำลำบากจัง แต่กลายเป็นว่าส่งผลดีกับเราในอนาคต
ครับ เรื่องนี้มีคำตอบในพระไตรปิฎกเลยนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องจูฬธรรมสมาทานสูตร
ใช่ค่ะ ว่าด้วยการเลือกแนวทางปฏิบัติหรือที่เรียกว่าธรรมสมาทานเนี่ยสี่แบบที่ผลมันต่างกันไปเลย
ครับ พระสูตรนี้เอ่ออยู่ในมัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาสก์เล่ม สิบสอง นะครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนภิกษุที่วัดเชตวัน
จุดประสงค์วันนี้ของเราก็คือ อยากจะมาทำความเข้าใจกันค่ะว่า สิ่งที่เราเลือกทำหรือไม่ทำเนี่ยมันส่งผลกับความสุข ความทุกข์ของเราทั้งตอนนี้แล้วก็เอ่อที่สำคัญคือในอนาคตด้วยยังไงบ้าง
ใช่ครับ ประเด็นหลักที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือ พระสูตรท่านจำแนกผลของการปฏิบัติไว้ชัดเจนเลยเป็น สี่ แบบ ซึ่งเอ่อมันช่วยให้เรามองอะไรได้รอบคอบขึ้นมากเลยครับ
งั้นเรามาเริ่มที่แบบแรกกันเลยนะคะ ที่บอกว่ามีสุขในปัจจุบัน แต่มีทุกข์เป็นวิบากต่อไป อันนี้เป็นยังไงคะ
ครับ ในพระสูตรท่านยกตัวอย่างเอ่อสมณพราหมณ์บางกลุ่มนะครับ ที่เขาเชื่อว่าการเสพสุขทางกามคุณ คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ย มันไม่มีโทษอะไร
อ๋อ ก็เลยเพลิดเพลินไปกับมัน
ใช่ครับ ก็เพลินไปเลย อย่างเช่น การไปคลุกคลีใกล้ชิดบำเรอกันกับนางปริพาชิกา คือนักบวชหญิงนอกศาสนาสมัยนั้น คิดแค่ว่า เออ สัมผัสนุ่มนวลมันก็สุขดีตอนนี้ ไม่ได้มองไปข้างหน้าเลย
ฟังดูเหมือนตามใจตัวเองมากๆเลยนะคะ แล้วผลที่ตามมาล่ะคะ พระสูตรว่ายังไงต่อ
ผลก็คือพอตายไปการกระทำแบบนั้นมันก็นำไปสู่อบาย ทุคติวินิบาตนรก พูดง่ายๆคือภพภูมิที่ทุกข์ทรมานแสนสาหัสเลยครับ เพราะไอ้ความเพลินในกามตอนนั้นนั่นแหละ เป็นเหตุ
โห น่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ครับ พระองค์มีอุปมาด้วยนะ เปรียบเหมือนเถาวัลย์ชื่อมาลุวา ตอนแรกมันก็ดูนุ่มๆอ่อนๆนะครับ น่าจับต้อง แต่พอมันเลื้อยผ่านต้นสาลาเข้ามากๆใช่ครับ
มันก็รัดต้นไม้
สุดท้ายมันรัดจนต้นสาลาตายเลย กามสุขก็แบบนั้นเลยครับ คือให้สุขแป๊บเดียว สุขวูบวาบ แต่ทุกข์ที่ตามมามันใหญ่หลวงมาก
อุปมาเห็นภาพชัดเลยค่ะ จากแบบแรกที่สุขตอนนี้แต่ทุกข์ที่หลัง งั้นมาดูแบบที่สอง อันนี้อาจจะเอ่อตรงข้ามหรือแย่กว่าเดิมอีก คือมีทุกข์ในปัจจุบันแล้วก็ยังมีทุกข์เป็นวิบากต่อไปอีก
ครับ แบบนี้คือ คือลำบากตั้งแต่ตอนทำและผลสุดท้ายก็ยังไม่ดีอีก
มีด้วยเหรอคะแบบนี้
มีครับ พระสูตรยกตัวอย่างพวกเอ่อนักบวชชีเปลือย หรือคนที่ปฏิบัติแบบทรมานตนเองด้วยวิธีแปลกๆ ที่เชื่อกันไปเองนะครับ
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่น อดอาหารเข้มงวดมากๆ ไม่รับอาหารที่เขาเจาะจงให้ หรือรับเป็นจำนวนคำแบบหนึ่งคำสองคำเจ็ดคำอะไรแบบนั้น หรือกินแต่อาหารหยาบๆอย่างผักดองเยื่อไม้ผลไม้หล่นเอง หรือบางพวกก็กินเอ่อโคมัยหรือมูลวัว
โห ฟังดูทรมานมากเลยค่ะ
ยังมีอีกครับ เช่น การทรมานร่างกาย ถอนผม ถอนหนวด ยืนกระโหย ยืนขาเดียว นอนบนหนาม หรือแม้แต่ลงอาบน้ำวันละสามครั้งแม้จะเป็นฤดูหนาวก็ตาม
แต่ทำไมการยอมลำบากทรมานตัวเองขนาดนี้ ผลถึงยังเป็นทุกข์ในอนาคตอีกล่ะคะ
เพราะว่าการปฏิบัติแบบนี้นะครับ มันเกิดจากความเข้าใจผิด คือเป็นมิจฉาทิฏฐิ คิดว่าการทรมานกายแบบนี้จะทำให้บริสุทธิ์หลุดพ้นได้ ซึ่งมันไม่ใช่ทางดับทุกข์ที่ถูกต้องในพุทธศาสนา
อ๋อ คือถึงจะทนทุกข์ตอนนี้ แต่เพราะทางมันผิด
ใช่ครับ พอตายไปก็ยังไปอบายภูมิเหมือนเดิม สรุปคือทุกข์ทั้งตอนนี้ แล้วก็ทุกข์ทั้งในอนาคตด้วย
มีทั้งสุขแล้วทุกข์กับทุกข์แล้วก็ยังทุกข์อีกนะคะ ทีนี้แบบที่สามอันนี้น่าสนใจอาจจะท้าทายหน่อย คือทุกข์ในปัจจุบันแต่มีสุขเป็นวิบากต่อไป
ครับ แบบนี้พูดถึงคนบางคนที่เอ่อโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยอาจจะมีกิเลส ราคะ โทสะ โมหะ ค่อนข้างแรงกว่าคนอื่นหน่อย
ก็เลยทำให้เจอความทุกข์ความเศร้าหมองใจบ่อยๆ จากกิเลสตัวเอง
ถูกต้องครับ คือใจมันทุกข์ มันร้อนรุ่ม เพราะกิเลสมันแรง
แต่ถึงจะทุกข์หรือต้องสู้กับกิเลสตัวเองหนักมาก อาจจะถึงขั้นร้องไห้เสียใจกับมัน แต่เขาก็ยังเลือกทางที่ถูก คือเลือกที่จะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์
ใช่เลยครับ คือแม้ปัจจุบันต้องฝืนใจ ต้องสวนกระแสกิเลสตัวเอง ซึ่งมันก็เป็นทุกข์นะ ไม่สบายเลย แต่เพราะเลือกทางที่ถูก คือการประพฤติพรหมจรรย์ ศีล สมาธิ ปัญญา
ผลระยะยาวก็เลยดี
ครับ ผลระยะยาวคือเมื่อตายไป การปฏิบัติที่ถึงจะลำบากตอนต้นนี่แหละ จะนำไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ไปภพภูมิที่ดี มีความสุขในภายภาคหน้า เป็นการยอมทุกวันนี้เพื่อสุขที่แท้จริงวันหน้านั่นเองครับ
ต้องใช้กำลังใจเยอะมากเลยนะคะ แบบนี้แล้วก็มาถึงแบบสุดท้ายค่ะ อันเนี้ยน่าจะเป็นเป้าหมายที่หลายคนอยากไปถึง คือมีสุขในปัจจุบัน และก็มีสุขเป็นวิบากต่อไปด้วย
ครับ แบบนี้คือดีที่สุดเลย คือท่านพูดถึงคนอีกประเภทหนึ่ง ที่โดยธรรมชาติแล้วกิเลสราคะโทสะโมหะไม่ได้รุนแรงมากนัก
ก็เลยไม่ค่อยทุกข์ร้อนใจหรือเศร้าหมองเพราะกิเลสเท่าไหร่
ใช่ครับ พื้นฐานจิตใจค่อนข้างดี ไม่ค่อยประสบทุกข์โทมนัสเพราะเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
แล้วการปฏิบัติของคนกลุ่มนี้เป็นยังไงคะ ถึงได้สุขทั้งปัจจุบันและอนาคตเลย
การปฏิบัติก็คือการฝึกฝนจิตใจ เจริญสมาธิภาวนา จนกระทั่งเข้าถึงความสงบระดับต่างๆ ที่เราเรียกว่าฌานสมาบัตินะครับ ตั้งแต่ปฐมฌานคือขั้นที่หนึ่งไปจนถึงจตุตถฌานขั้นที่สี่
อ๋อ การเข้าฌานนี่เองที่เป็นความสุขในปัจจุบัน
ถูกต้องครับ การอยู่ในฌานเนี่ยมันเป็นความสุขที่ประณีต สงบ เย็นมากๆ เป็นสุขในปัจจุบันขณะเลย
แล้วผลในอนาคตล่ะคะ
ผลในอนาคตก็ยอดเยี่ยมครับ เมื่อตายไปผู้ที่ปฏิบัติจนได้ฌานเหล่านี้ จิตที่ทรงพลังมีกำลังสมาธิก็ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เหมือนกันครับ ได้รับความสุขต่อไปอีก
ก็คือสุขตั้งแต่ตอนทำคือตอนเจริญสมาธิ แล้วก็สุขต่อไปในภพหน้าด้วย
ใช่ครับ นี่จึงเป็นแนวทางที่ให้ผลเป็นสุขทั้งปัจจุบันทันที แล้วก็ต่อเนื่องไปในอนาคตด้วย
ฟังครบทั้ง สี่ แบบแล้วนะคะ จูฬธรรมสมาทานสูตรนี่ให้ภาพชัดเจนจริง ๆ ค่ะ ว่าทางเลือกในการปฏิบัติหรือการใช้ชีวิตของเราเนี่ย มันส่งผลลัพธ์ที่ต่างกันมากๆเลย ทั้งเรื่องสุขทุกข์ตอนนี้แล้วก็ที่จะตามมาด้วย
ครับ หัวใจสำคัญของพระสูตรนี้เลยก็คือท่านกระตุ้นให้เรามองการไกลนะครับ เวลาจะเลือกทำอะไร อย่ามองแค่ว่า เออชอบ ไม่ชอบ สบายหรือลำบากเฉพาะหน้าเท่านั้น
แต่ให้มองยาวๆไปถึงผลที่จะเกิด
ใช่ครับ ให้พิจารณาให้ลึกไปถึงผลระยะยาวด้วย ว่าไอ้ที่เราเลือกทำวันนี้เนี่ย สุดท้ายแล้วมันจะนำความสุขหรือความทุกข์มาให้เราในอนาคตกันแน่
เป็นข้อคิดที่เอ่อทรงพลังมาก ๆ เลยนะคะ มันชวนให้เรากลับมามองการตัดสินใจต่างๆ ในชีวิตประจำวันเลยว่า เอ๊ะ บางทีการที่เราเลือกสบาย ๆ ง่าย ๆ วันนี้ มันอาจจะกำลังสร้างปัญหาให้ตัวเองในวันหน้าหรือเปล่า แล้วถ้าเราตระหนักแบบนี้บ่อยๆ มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราเลือกใช้ชีวิตในแต่ละวันไปได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ